แนวคิดเศรษฐศาสตร์ในพระพุทธศาสนาหรือที่เรียกว่าพุทธเศรษฐศาสตร์ มีพื้นฐานมาจากการนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะอริยมรรคมีองค์ 8 มาใช้ในการดำเนินชีวิตและการทำงาน ซึ่งส่งผลให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองทั้งในด้านวัตถุและจิตใจหลักธรรม 8 ประการนี้เน้นการใช้ชีวิตอย่างสมดุลไม่เพียงแต่สร้างความร่ำรวยทางเศรษฐกิจแต่ยังนำมาซึ่งความสุขและความสงบภายในจิตใจอีกด้วย สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ ความเห็นชอบในทางเศรษฐศาสตร์พุทธคือการเข้าใจโลกตามความเป็นจริงความเข้าใจในเรื่องความไม่เที่ยงของทรัพย์สินและเงินทองการไม่ยึดติดกับความโลภหรือการสะสมทรัพย์สินจนเกินความจำเป็นเศรษฐกิจในมุมนี้ต้องให้ความสำคัญกับการทำธุรกิจหรือการหาเงินโดยไม่ทำลายความสุขของผู้อื่น และมุ่งเน้นให้เกิดประโยชน์แก่สังคมโดยรวม สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ การมีความคิดและแผนงานที่ถูกต้องในเชิงเศรษฐศาสตร์หมายถึงการคิดอย่างสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาธุรกิจหรือการงานที่เราทำการวางแผนเพื่อให้เกิดการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่เบียดเบียนธรรมชาติ หรือสังคมการคิดชอบในทางพุทธเศรษฐศาสตร์ยังรวมถึงการคิดถึงผลกระทบต่อผู้คนและสิ่งแวดล้อมเพื่อสร้างระบบเศรษฐกิจที่ยั่งยืน สัมมาวาจา การพูดชอบ การพูดอย่างซื่อสัตย์และตรงไปตรงมาในธุรกิจเป็นพื้นฐานของความไว้วางใจจากลูกค้าและคู่ค้า การพูดที่ไม่หลอกลวงหรือพูดให้ผู้อื่นเสียหายจะช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในระยะยาวการสื่อสารที่มีจริยธรรมนี้ยังนำไปสู่ความสำเร็จในการเจรจาธุรกิจ และความสัมพันธ์ที่ดีในสังคม ###4 สัมมากัมมันตะ การกระทำชอบ การกระทำที่สุจริตและไม่เบียดเบียนผู้อื่นในการประกอบอาชีพหรือการทำธุรกิจเป็นหัวใจสำคัญของพุทธเศรษฐศาสตร์ต่อการทำงานหรือธุรกิจต้องเน้นการกระทำที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม และส่วนรวมการหลีกเลี่ยงการทำลายสิ่งแวดล้อมหรือการใช้แรงงานอย่างไม่เป็นธรรมเป็นตัวอย่างของการกระทำชอบที่นำไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ การเลือกประกอบอาชีพที่สุจริตและไม่เบียดเบียนเป็นสิ่งที่สำคัญในทางเศรษฐศาสตร์พุทธเศรษฐกิจที่ดีต้องเริ่มต้นจากการประกอบอาชีพที่สร้างสรรค์และมีประโยชน์ต่อสังคมไม่ใช่อาชีพที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนหรือทำลายคุณธรรมของตนเองการเลี้ยงชีพที่ถูกต้องจะนำมาซึ่งความมั่นคงและความสุขในระยะยาว ###6 สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ ความเพียรในการทำงานด้วยความขยันขันแข็งและตั้งใจเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จในเศรษฐกิจพุทธการไม่ละทิ้งหน้าที่และพยายามปรับปรุงการทำงานอยู่เสมอจะนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในด้านการงานและการเงินการเพียรในทางที่ถูกต้องยังช่วยให้เรารู้จักแบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่นในสังคม สัมมาสติ การมีสติชอบ สติเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราระลึกถึงการกระทำและผลที่ตามมา การมีสติในทุกการใช้จ่ายหรือการตัดสินใจด้านการเงินจะช่วยให้เราไม่ฟุ่มเฟือยหรือใช้ทรัพย์สินอย่างไม่ระมัดระวังการดำเนินธุรกิจด้วยสติยังช่วยให้เราปรับตัวกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างมีปัญญา ###8 สัมมาสมาธิการมีสมาธิชอบ การมีสมาธิทำให้จิตใจมั่นคง และสามารถโฟกัสกับงานหรือธุรกิจได้อย่างเต็มที่สมาธิยังช่วยให้เรารู้จักตัดสินใจอย่างมีเหตุผลและมีสติในการจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นการทำงานหรือทำธุรกิจด้วยจิตใจที่สงบและมีสมาธิจะช่วยให้เกิดความสำเร็จที่มั่นคงและยั่งยืน สรุป พุทธเศรษฐศาสตร์หรือแนวคิดทางเศรษฐกิจตามหลักธรรมอริยมรรคมีองค์ 8 ไม่ได้เน้นให้ละทิ้งทรัพย์สินหรือความร่ำรวยทางวัตถุแต่เน้นให้เราใช้ชีวิตและทำงานด้วยความสมดุลมีจริยธรรมและไม่เบียดเบียนผู้อื่นการปฏิบัติตามมรรค8อย่างถูกต้องสามารถนำไปสู่ความสำเร็จทั้งในด้านเศรษฐกิจและความสุขทางจิตใจความร่ำรวยที่ยั่งยืนในพุทธศาสนา ไม่ได้มาจากการสะสมวัตถุเท่านั้นแต่ยังมาจากการมีจิตใจที่สงบสุขและเต็มไปด้วยปัญญา